สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของแอดดีๆต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ กับการเล่าข่าวสตาร์ feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ถ้าชอบ Energy ของแอดและรักลิซ่าก็กด subscribe กดไลค์และสมาชิกช่องไว้จ้าเลย ขอบคุณสำหรับทุกการ support เลยนะคะ กราบค่ะ วันก่อนลิซ่าอยู่เมกา อีกวันลิซ่าอยู่ปูซาน โอ้ยฉันอยากจะบ้า ครั้งแรกที่เห็นภาพแอดก็นึกว่ามีคน generate เอ ไอ หรือเปล่านะ คือไม่คิดว่าจะเป็นน้องจริงๆ เพราะน้องเพิ่งไปงาน Emmy Awards ที่อเมริกาอยู่เลย ผ่านไปแค่วันสองวัน ตอนนี้ไปโผล่ที่งานเทศกาลหนังนานาชาติ ปูซาน International Film Festival ที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้แล้วค่ะ Oh my god ไปบินกลับตอนไหนช่วงต้องบิน private jet ส่วนตัวเท่านั้นนะ ถ้าไม่ใช่ private jet น้องก็ต้องหมกเม็ดแอบมีกระเป๋าโดเรมอนเป็นแน่แท้ เจ้าแม่แห่งการเซอร์ไพรส์ไม่มีการ spoil ใดๆ I love energy เนแล้วงานนี้ก็เป็นครั้งแรกของน้องลิซ่าตั้งแต่เป็นศิลปิน K-pop เลยนะคะ ที่ได้ออกงานระดับนานาชาติที่เกาหลีแบบคนเดียวเดี่ยวเดี่ยวด้วยตัวเองแบบนี้ อ่ะ ยังไง ไอ้พวกแอนตี้ก็อย่าเพิ่งวีน อย่าเพิ่งวอแตกกันนะคะลูกๆ จะถามว่าลิซ่าเหนื่อยไหมก็ไม่ใช่ ต้องถามว่าลิลลี่เหนื่อยไหมถึงจะถูก พวกเราต้องตามน้องให้ทันกันนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าครั้งนี้น้องมาในฐานะดาราสาวที่ได้ถูกเชิญให้มาในงาน เพราะน้องไม่ได้อยู่ในรายชื่อแขกรับเชิญที่เผยแพร่โดยเทศกาลภาพยนตร์ปูซานก่อนหน้านี้นะคะ ดังนั้นการปรากฏตัวที่ไม่คาดคิดนี้ทำให้ลิซ่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และในงานเทศกาลภาพยนตร์ปูซานได้แนะนำลิซ่าในฐานะแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์ของพรมแดงในปีนี้อีกด้วย นี่ไงคะ เราไม่ใช่ไก่กา เราไม่ใช่ธรรมดา แต่ยิ่งใหญ่ระดับสากลโลก สมกับเป็น magnet ของทุกวงการจริงๆ ที่ทุกงานต้องเชิญลิซ่าไป เพื่อการดึง engage ให้สูงเท่าถึงยอดพีระมิดกันไปเลย และต้องบอกเลยว่าทั้งสื่อเกาหลีและทั้งคนที่ไปงาน วันนี้คือแตกตื่นของจริง หนึ่งในนั้นก็คือฉันด้วย นี่ยังงงไม่หายเลย ตื่นก่อนตื่นตื่นเพราะน้องออกงานสาธารณชนแบบนี้ที่เกาหลียากมาก พูดไปใครจะเชื่อว่านี่คือครั้งแรกของลิซ่า โอ้ยเซอร์ไพรส์มาก ตอนก้าวเดินลงจากรถ ความสวยมันก็เปล่งออร่าทันที อย่างกับเจ้าหญิงเสด็จมาเมืองปูซานก็ไม่ปาน แล้วชุดก็คือสวยมา น้องจะต้องเป็นตำนานให้ได้สืบไป มันสะใจชุดมันไม่เหมือนใครเลิศเวอร์ตัวแม่มาก น้องฉลาดในการเลือกชุดมาเดินพรมแดงอีกแล้ว สีผมสีหน้าและเครื่องประดับ earth tone ดูอบอุ่นละมุนมาก มันถูกต้อง ไม่ว่าจะกล้องมุมใกล้มุมไกลมุมไหนก็โคตรจะสวยเลย โดยลิซ่ามาปรากฏตัวในชุด haute couture จาก Maison Margiela ที่ดีไซเนอร์คือคุณเกลนมาเทน ด้วยการตัดเย็บอย่างประณีตเพื่อสื่อถึงความโมเดิร์นหรูหราในสไตล์เฉพาะตัว และลุคนี้ก็ได้รับความสนใจจากสื่อและแฟนคลับทั่วโลกเป็นอย่างมากเลยนะคะ ด้วยความลงตัวของการดีไซน์ที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของน้องลิซ่าพร้อมทั้งผสมผสานความคลาสสิกและความล้ำสมัยอย่างชัดเจน ทุกสายตาจับจ้องที่การเลือกสวมชุดโอคูทัวร์ของเธอ ซึ่งเป็นการย้ำถึงความโดดเด่นในฐานะไอคอนแฟชั่นระดับโลกอีกด้วย การแต่งตัวมาก็เหมาะสมกับงานเทศกาลหนังบ้านเขามากๆ ความปูซาน International Film Festival มันก็ต้อง feel แบบนี้แหละค่ะ ถึงจะเป็นดารา แต่ก็ไม่ทิ้งความเป็น fashionista ในสไตล์ของตัวเอง ตัวแม่ตัวมัมเขาทำกัน ยืนหยัดความเป็นตัวเองได้อย่างลงตัว perfect ที่สุด ทำการบ้านมาดีอีกแล้ว แล้วชุดก็ไม่ใช่โทนขาวดำตาม taste แฟชั่นพรมแดงเกาหลี แต่ก็ไม่มีสีสันอะไรที่ฉูดฉาดมากจนเกินไป เน้นใส่ความมีลูกเล่น มี gimmick detail และลวดลายในเนื้อผ้า ตามประสาคนที่มีความสุขสนุกกับการแต่งตัว มันสวย มันเนียนตา หุ่นก็ดี ขาก็ยาว ชุดก็สวย ปิดมิดชิดตั้งแต่คอยันปลายเท้า คลุมยาวแต่see-through ให้ดูเซ็กซี่เพียงเล็กน้อย แล้วดูเอวของเธอซะก่อน คอดกิ่วไปกับคอเซ็ต ultimate ร่างทองมาก แถมเป็นงานซะด้วย รู้คิว รู้มุม รู้หยุด หัวไว brief งานกันสั้นๆ พอเข้าใจก็ทำได้เลย มืออาชีพมาก ซึ่งคนที่ไปงานก็ได้บอกว่า ตอนแรกไม่มีใครยกมือถือขึ้นมาถ่ายแขกในงานเลยนะคะจนลิซ่าเข้ามาในงานนี่แหละ ก็ชูมือถือถ่ายกันทั้งงานเลย เอาจริงนะ แอดว่าเหมือนคนจัดงานเขาต้องการเชิญน้องไป เพื่อให้ไปเป็นแก้วเป็นแสงเป็นเกียรติเป็นสี เพราะน้องสวยสว่างวาบกลางพรมแดงที่สุดเลยค่ะ แล้วตอนที่เดินเข้าไปถ่ายรูปที่backdrop จังหวะการเดินก็คือมั่นใจเดินสับแบบไร้กังวล เดินเข้าจุดหยุด pose เอามือมาวางจีบไว้ที่ช่วงเอว ด้วยความที่กระโปรงมันพอง น้องก็เลยเอามือมากุมไว้แบบนั้น มันงดงามมาก จริตคุณหญิงคุณนายท่านหนึ่งมากเวอร์นี่ให้เลย สิบ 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 รอบเดียวเอาอยู่ ได้รูปตั้งแต่วินาทีแรกนับ หนึ่ง สอง สาม ไม่ต้องของเขาดีจริงโคตรจะเลิศแล้วรอยยิ้มที่โปรยเสน่ห์นั่นเอง ยิ้มหวานมา ยิ้มแก้มก้านบอกให้ทำท่าอะไรชีก็เสิร์ฟให้หมด สะกดทุกสายตาจริงๆ ทำเอาคนตะลึงกันทั้งงาน ตะลึงไม่ตะลึง นี่ถึงกับมีตากล้องท่านหนึ่ง ไม่ถ่ายรูปแล้วนะ เรามัวแต่ตะลึงกับความสวยของน้องลิซ่า พอได้เห็นกับเนื้อตา แล้วมันจึ้งเกิน ดูสิแม่แม่ลิซ่าสร้างเรื่องอีกแล้ว ไม่มีแผ่วไม่มี drop เลย ไม่แปลกใจที่ช่างภาพจะหลงรักน้อง และอยากได้รูปน้องกันทุกสำนักเลย ความสวยไม่ซ้ำนี้ แต่ก็มีอาจลืมภาพจำได้ เรียกได้ว่าสวยจน เอ ไอ ชิดซ้าย บวกกับความมั่นใจที่ผ่านประสบการณ์สั่งสมมานานหลายปี วันนี้ไม่ว่าลิซ่าจะไปออกงานที่ไหน ลิซ่าก็คือบุคคลที่น่าจับตามองไปหมด ทั้งการเลือก costume การเป็นไม้แขวนที่ดี การสื่อสารส่ง inner ให้กับแขกเหรื่อในงาน ต้องเป็นที่พูดถึงทั้งสื่อทั้งคนติดตามตลอดจนถึงคนทั้งโลก in the universe กันไปเลย โอ้ยฉันฟินมาก ภาพที่ออกมาสวยทุกรูปเลยจริงๆ ไม่ว่าจะถ่ายเต็มตัวครึ่งตัวซูมเข้าซูมออกร่างทองมากแม่ เป็นความสวยงามที่ทรงพลังมาก พลังงานที่งดงามของลิซ่ามันส่งถึงพวกเราจริงๆนะคะ ได้เห็นน้องแล้วลิลลี่ใจฟูสุดๆ ฮิวใจกันได้ในทันที ลิซ่าคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ ขอบคุณที่เกิดมานะ LISA เพื่อนๆก็เมนมา นาทีนี้ลิซ่ายึดครองทั้งภูมิภาคพื้นตะวันตกและตะวันออกแล้ว เหลือแค่ดาวอังคารเท่านั้นแล้วล่ะค่ะแม่แม่ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกการ support ที่ส่งมาให้แอดกับทีมงานเลยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกๆคนเลย กดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีความสุขมากนะคะรักที่สุดเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.